อันนี้ผมมาบ้านหนองแวงครับผม มาที่บ้านหนองแวงครับท่าน ไอ้เบิ้งพี่น้องมันไผมาเนี่ยนี่ไอ้บอกสุดยอดเลยสุดสุดเป็นตาย่านคืออย่างนี้ใส่สุดเนี่ย
เอ้ยเอาหูเขาเฮาใส่
<laughs> สุดยอด ผมมาที่นี่แล้วครับผมไอ้อยู่อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ละยืน ให้ท่านยืนแถวนี้ครับผมนี่นี่คือท่าน พระเยซูบาครับ หมอแคนระดับอินเตอร์เลยครับผม หมอแคนระดับอินเตอร์ครับท่าน ฟังพี่น้องฟัง เนี่ย เอาไหมเอาไหม